Outward Mindset มันได้หลายมุมมากทั้งส่วนตัวก็ได้กับงานก็ได้เนาะแล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เอ พี เอามาใช้ในส่วนของการเป็นกลยุทธ์หลักขององค์กรเลยในการขับเคลื่อนพนักงาน แล้วเราทำกันตั้งแต่ระดับบนลงล่างแล้วก็ล่างขึ้นบนเพื่อมาเจอกัน อย่างที่บอกมันคือการคุยภาษาเดียวกันนะครับถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขาคุยภาษาเดียวกันได้ ก็จะทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขข้อดีครับที่ทีมเฟรมอะดูในส่วน develop ด้วยส่วนหนึ่งทำให้ทั้งทีมอะมีโอกาสเรียน Outward Mindset ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น Outward Mindset เป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้อยู่แล้วครับในการคุยรวมถึงการพัฒนากันและกันโดยการให้ feedback กันว่าเราควรจะร่วมมือกันยังไง เพื่อช่วยเหลือและ support กันมากกว่า ซึ่ง Outward Mindset เป็นตัวการที่ดีครับในการทำให้ทีมมีบรรยากาศในการคุย เพื่อเป็นลักษณะของการ feedback เพื่อให้แต่ละคนนะครับพัฒนาขึ้นแล้วก็ปิดจุดอ่อนแล้วก็ไปสู่เป้าหมายทีมร่วมกัน พอเอามาใช้บรรยากาศในทีมดีครับหลายๆคนเปลี่ยนบางอย่างไปในทางที่ดีขึ้น
ด้วยความที่บ้านปูอะครับเป็นบริษัทที่มี operation อยู่ในหลายประเทศใช่ไหมครับ ซึ่งทำให้เราต้องทำงานร่วมกันกับหลาย ๆ ฝ่ายหลาย ๆ ทีมที่อยู่ในแต่ละประเทศนั้น ๆ เนาะมันเลยทำให้ Outward Mindset เนี่ยมาช่วยในมุมของการที่เราสามารถทำ cross functional อะครับ cross culture cross team ได้เพื่อที่สามารถเดินหน้าต่อไปอะครับตามภารกิจของบริษัทได้อะครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้วมีทีมน้องใหม่มาเราต้องเป็นพี่เลี้ยงเราก็จะสอนในสิ่งที่พูดห้วนๆพูดสั้นๆน้องถามมาพี่ก็ตอบไปไม่ได้เคยถามน้องจริงๆว่าโอเคติดอะไรไหมอยากให้เราช่วยตรงไหนไหมพอเราได้เริ่มมีความรู้เรื่อง Outward Mindset ว่าโอเคเราควรจะเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นเราต้องไปช้าๆนะคนนี้หรือคนนี้เราควรจะเกริ่นก่อนว่าเป้าหมายในการเรียนรู้คืออะไรทำให้เรารู้ว่าโอเคแต่ละคนอะความเข้าใจตอนนี้บาร์มันไม่เท่ากันแล้วเราควรจะมาพูดคุยกันก่อนว่าแต่ละคนอะอยู่จุดไหนเราต้องทำงานหรือว่าอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาแน่ๆทำยังไงให้เราจะอยู่ร่วมกันเนี่ยได้อย่างมีความสุขเราก็ต้องเข้าใจเขาแล้วก็พูดคุยกันมากกว่าค่ะชีวิตส่วนตัวก็มีเรื่องของครอบครัวหรือแฟนเราก็เข้าใจเขามากขึ้นในส่วนของการทำงานคนในทีมนี้ก็ happy อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นมีอะไรก็คุยกันน้องติดอะไรตอนนี้พี่ทำงานนี้อยู่ถ้าพี่มอบหมายงานนี้ไปน้องทำได้ไหมมีการพูดคุยกันมากกว่าแล้วก็เราก็ทำงานกันอย่างมีความสุขค่ะ
Outward Mindset เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากๆค่ะทำให้เวลาเราจะสื่อสารอะไรกับทีมงานเนี้ยจะเป็นการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน มันก็เลยทำให้การสื่อสารมันดูราบรื่นขึ้น เราเป็นทีมไม่ได้ใหญ่มากพอใช้ Outward ก็พยายามแบบเออมองในมุมเขามากขึ้น ไม่เอาตัวเองเป็นเบสเบรกอารมณ์ดีขึ้น งานออกมาดีขึ้น ถ้าเอาไปใช้แน่นอนว่ามันดีมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่องค์กรอย่างเดียวคือมันทุกอย่างในชีวิตเราค่ะ
เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะยังไม่เชื่อ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเรื่อง mindset มันเป็นสิ่งที่ยากที่เราจะแบบมาเรียนครั้งแรกเราจะอินได้เลยอะแต่มันมีกิจกรรมหนึ่งที่มันแบบต้องโทรไปหาคนคนหนึ่งเพื่อที่เราจะคุยกับเขาเพื่อเข้าใจแซม นั่นแหละมันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เพราะว่ามันทำให้ปัญหาที่เรามีอยู่กับที่บ้านเนี้ยมันเปลี่ยนไปเลยอะครับ
มันดีมากๆค่ะ คือจริงๆไม่ใช่แค่องค์กรอย่างเดียว คือมันทุกอย่างในชีวิตเราค่ะ คือ mindset มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ยิ่งเรียนก็ยิ่งรู้สึกสำคัญ
เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่เหนือกว่าหรือเราอยู่ต่ำกว่าลูกค้า มันอาจจะทำให้ เราไม่สามารถฟังความต้องการของลูกค้าได้ดี มันเลยทำให้เราก็ไม่มั่นใจในตัวเองผลลัพธ์เนี่ยคือเราสามารถพูดได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เราสามารถให้ข้อมูลให้ความช่วยเหลือกับคนที่เขามาคุยกับเราได้อย่างตรงไปตรงมามากขึ้นนะครับ
เคยเหมือนบริษัทก็ส่งมาเรียนของ SEAC อยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นเรียนผ่านทฤษฎีประมาณนั้น ก็คือเรียนผ่านออนไลน์บ้าง หรือว่าเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบลงลึก detail มากขนาดที่จะทำให้มันได้ผลจริงขนาดนั้น ก็เลยลองมาลงเรียนในส่วนของบอร์ดเกมเพิ่มเติมเพื่อจะให้เห็นภาพกว้างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าการอยู่ร่วมกันกับทีมงาน การที่จะทำงานร่วมกันให้อย่างมีประสิทธิภาพ มันควรจะใช้วิธีไหนในการสื่อสารหรือร่วมพูดคุย
ในฐานะคนทำงานทุกคนนะอยากจะตื่นขึ้นมาทำงานอย่างมีความสุข Outward Mindset จะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเราอยากหาความสุขในชีวิต เราอยากจะได้บรรยากาศดีๆในการทำงาน สิ่งสำคัญของทุกองค์กรนะครับคือเป้าหมาย ทุกคนมีเป้าหมายที่จะไปร่วมกันอยู่แล้ว Outward จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับที่จะทำให้ทุกคนมองเห็นเป้าหมายที่จะไป win-win ร่วมกัน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือบรรยากาศ เราอยากได้บรรยากาศการทำงานที่ดี ดังนั้นบรรยากาศการทำงานที่ดี มันก็ต้องเริ่มมาจาก mindset ที่ดี Outward Mindset นี่แหละครับเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยครับ
แน่นอนเลยค่ะ นอกจาก growth mindset แล้วเนี่ยต้องเริ่มเรียนรู้ในส่วนของ outward mindset มากยิ่งขึ้น เพราะว่านอกจากเราจะเอาเป้าหมายของตัวเอง หรือว่าขององค์กรเป็นหลักแล้วเนี่ยเราควรจะมองถึงลูกค้าคู่ค้า เราควรจะเข้าใจเขาด้วยเพื่อจะทำให้เป้าหมายขององค์กรเนี่ยไปได้อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเรียนตัว Outward Mindset คิดว่าทำให้ทุกคนสามารถมองเห็นเป้าหมายเดียวกันได้ แล้วก็จะสามารถทำให้องค์กรเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืน
จริงๆ มันเป็นอะไรที่แบบใครๆก็พูดถึง mindset มากๆ ในปัจจุบันนี้ แต่ว่าคนที่จะเอาไปปรับใช้จริงๆ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อย ในเมื่อแบบอาจจะ take course เรียนแล้วก็อยากจะให้มีสร้าง community ขึ้นมา เหมือนที่ Yonex U ทำนะคะ ก็มาแบบคุยกันฝึกใช้กันบ่อยๆ แล้วก็อาจจะแบบตั้งตัววัดผลขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะดูความเปลี่ยนแปลงตัว เอช อาร์ เอง หรือว่าผู้บริหารตระหนักถึงการเรียนรู้ตรงนี้นะ จริงๆ ไม่ใช่แค่เรียนรู้มันต้องปรับใช้ด้วย